สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ ข้อหลีกเลี่ยงอันตรายจากตะกั่วบัดกรี โดยมาก ช่างทุกคนก็ จะระวัง ควัน ควันจาก ตะกั่วบัดกรี ซึ่งจริงๆแล้ว ความร้อนจาก หัวแรงบัดกรี ไม่สามารถที่ จะทำให้ตะกั่วกลายเป็นไอได้ ควันที่เกิดจาก หัวแรงบัดกรี เกิดจากฟลักซ์ที่ผสมในตะกั่ว แต่ระวังไว้ก็ดีครับ แต่มีสิ่งที่อันตรายกว่า จากควันของ ตะกั่วบัดกรี คือนี่ครับ มือที่เราจับตะกั่ว ดูนะครับ สังเกตดู จะเป็นคราบสีดำเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นคราบสีดำเลย นี่แหละครับ สารตะกั่วจะติดมือครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะ กินอะไรเข้าไป จะกินข้าวกินน้ำ หรือว่าจะสูบบุหรี่ จะเอาเอาอะไรเข้าปากก็ตาม เราจะต้องล้างมือก่อน ล้างผงน้ำผงซักฟอกล้างซันไลต์ ก็ได้ก่อนจะกินอะไร เพราะว่าอันนี้มันอันตรายกว่า ควันที่เกิดจากการบัดกรี ผมทำงานมา ทางด้านช่างมาสามสิบปีเช็คสารตะกั่วแล้ว สารตะกั่วในเลือดน้อยครับ ไม่มีผลเพราะว่า ผมล้างมือทุกครั้ง ก่อนที่จะ กินอะไรเข้าไป ล้างมือทุกครั้ง มันก็เลยปลอดภัย เพราะฉะนั้นก็เลยมาแนะนำให้ เพื่อน ช่างใหม่ช่างเก่า ให้ดูอันตรายจากสารตะกั่ว ให้ระวังให้ถูกที่ ครับขอบคุณครับ